น่าจะโจทย์เสร็จแล้วส่วนใหญ่ ทีนี้อธิบาย เขาบอกว่ากำหนด A B C 3 ตัวนี้เป็นจำนวนจริง จำนวนจริง ที่ ไม่ติดลบ ไม่ติดลบแปลว่าเป็นศูนย์ก็ได้ เพราะศูนย์ก็ไม่ติดลบ หรือไม่ก็เป็นบวกเนาะทีนี้จำนวนจริงก็มีเยอะแยะไปหมด ทศนิยมเศษส่วนได้หมดเลยนะครับ เฉพาะตัว A ตัว B ตัว C นะที่ไม่ติดลบ พอมันไม่ติดลบมันเลยอยู่ใน square root ได้เนาะ เห็นตรงที่เน้นสีเขียวๆไหม square root A คูณ square root B คูณ square root C จะเห็นว่ารากแต่ละตัวน่ะเท่ากัน เป็น square root เหมือนกันหมดเลย แบบนี้ถือว่ามันมีศักดิ์ศรีเท่ากัน ถ้ามันเท่ากันปุ๊บ มันก็เลยเหมือนกับว่าให้จินตนาการเหมือนไอ้ square root เนี่ยเป็นบ้าน มันก็เลยไปอยู่บ้านหลังเดียวกันได้เลยครับ A ไปคูณกับ B ไปคูณกับ C เขียน root แค่ครั้งเดียว เนาะ สาเหตุที่มันอยู่ด้วยกันได้ เพราะว่ามันเป็น square root เหมือนกัน ถ้ามันเป็นรากที่ 3 ก็ต้องเป็นรากที่ 3 เหมือนกันทุกตัวถึงจะเอาเข้ามาคูณกันได้ โอเคนะ ทีนี้ตัวอย่างนะครับคำสั่งของตัวอย่างคือจงทำให้เป็นผลสำเร็จ คำว่าผลสำเร็จคือ ถ้ามันคูณกันได้ เราต้องคูณกันก่อน ถ้ามันบวกลบ ถ้ามันถอดรูทได้ เราต้องทำก่อน มันถึงจะสำเร็จ ถ้ามันทำอะไรไม่ได้แล้ว เป็นคำตอบแล้ว นั่นแหละคือผลสำเร็จ เพราะฉะนั้นมาข้อที่ 1 ตอนนี้ให้ลอก โจทย์แค่ข้อ1ถึง3เนาะ แล้วก็เขียนอธิบายไปพร้อมกัน อย่ามัวไปลอกโจทย์อย่างอื่นก่อน ข้อที่1 square root 3คูณกับ square root 3เท่ากันเลย มีศักดิ์ศรีเท่ากันเลยเป็น square root เหมือนกัน ก็เลยเอา3กับ3มาคูณกัน ก็ไม่ต้อง3 3ได้9นะ เพราะอะไร การถอด root ถ้ามันมีเหมือนกัน2ตัวอย่างเงี้ย มันก็จะหลุดออกมาจาก root ได้ใช่ไหม มันก็เลยหลุดออกมาตอบ3ในข้อที่1บางคนบอกว่า สังเกตเห็นละ คิดไวกว่านี้อีก ก็คือ root 3คูณ root 3เท่ากันเป๊ะๆเลย ตอบ3เลย ก็ได้ ถ้า root 7คูณ root 7ก็ได้7 root 1ส่วน2คูณ root 1ส่วน2ก็ได้1ส่วน2เลย ใช่ไหม เพราะถ้าเลขมันเหมือนกัน มันจะจับคู่แล้วก็หลุดออกจาก root ได้ อ่ะ ตัวอย่างที่2 square root เหมือนกันเลย มันก็ไปอยู่ด้วยกันได้ ทีนี้ มีเครื่องหมายลบด้วยนี่มีเครื่องหมายลบด้วย แล้วมีเครื่องหมายบวกด้วยตรงเนี้ย แต่ถ้ามันเป็นบวกเขาไม่ใส่เนาะ เขาไม่ใส่ไอตัวนอกรูทน่ะ อยู่นอกรูทเป็นลบไม่เป็นไรนะครับเป็นได้ทีนี้เครื่องหมายด้านนอกบวกเจอกับลบก็เลยได้ติดลบ ติดลบอยู่นอกรูทนะ ด้านในก็เอา 1.2 มาคูณกับ 1.2 ไม่ต้องคิดเลขครับถอดออกมาได้ 1.2 เลยแต่อย่าลืม มีลบอยู่ด้านหน้าสำหรับข้อนี้ ผ่านนะถ้าไม่สงสัยไม่ใช่ถ้าไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยให้ถามนะครับให้ถาม ห้องเราเรียนออนไลน์เราไม่ค่อยสะดวกตอบก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าสงสัยต้องถาม อ่ะ ข้อที่3รูท72คูณรูท2ข้อนี้จะคิดในใจตอบ72เลยไม่ได้ตอบ2เลยก็ไม่ได้เพราะเลขมันไม่เหมือนกันตัวหนึ่งเป็น72ตัวหนึ่งเป็น2เราก็เลยจำเป็นต้องลองคูณกันก่อน ทำเหมือน2ข้อแรกนั่นแหละ72คูณ2ได้ ยังติดรูทอยู่นะเรายังไม่ได้ถอด144ทีนี้ ก็ไม่ต้องแยกตัวประกอบก็ได้เวลาคิดเพราะ144เป็นเลขที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว12คูณ12ได้144ข้อที่3จึงตอบ12อ๋อ12นะครับไม่ใช่ 1.2 อีกแล้ว12โอเค3ข้อแรกต่อไปลอกโจทย์ข้อ4 5 6ครับ ลอกโจทย์ข้อ4 5 6คือหลักการมันง่ายๆครับต้องพวกเดียวกันถึงจะคูณกันได้ คำว่าพวกเดียวกันหมายถึง พวกที่อยู่นอกรูท ก็อย่าไปยุ่งกับในรูทพวกที่อยู่นอกรูทก็ต้องคูณกับนอกรูทต้องพวกมันพวกที่อยู่ด้านในก็เอาเข้าไปคูณกับด้านใน ต่อให้เลขมันจะน่ากลัวแค่ไหนอ่ะถ้าเรามีหลักการแล้วเราก็ทำมันจะได้คำตอบ ปัญหาของคณิตศาสตร์ก็คือไปติดตรงที่ว่ามันดูน่ากลัวนี่แหละ ก็เลยไม่กล้าทำ ลอกโจทย์เสร็จนะ ไวมากดีมากครับ ข้อที่ 4ข้อที่ 4มีตัวที่อยู่นอกรูทด้วยไอ้นี่ ตัวแรกคือ-3แล้วมันจะคูณกับใคร มันก็คูณกับตัวที่อยู่นอกรูทของอีกอันนึง ซึ่งคือตัวที่เน้นสีเขียวๆไว้ตรงเนี้ย ซึ่งไม่มีเลขอะไรเขียนไว้เลยใช่ไหมแสดงว่ามันมีค่าเป็น1หรือว่าบวก1นั่นแหละ เพราะฉะนั้นนอกรูทครับ-3คูณ1นอกรูทจึงต้องได้-3อันนี้คือนอกรูทนะสีเขียวสีเขียวคือนอกรูท ต่อไปในรูทคือ27คูณ3 27คูณ3มันยังไม่จบเนาะมันยังคูณกันได้เราก็ลอกมา-3เขียนไว้เหมือนเดิม ในรูท27คูณ3ได้81นะครับ ทีนี้ข้อควรระวังตอนเนี้ย ที่พ่อเขียนเนี่ยคือ-3คูณอยู่กับ รูท81ไม่ใช่รากที่3ถ้ารากที่3จะเขียนตัวเล็กๆเลข3ตัวเล็กๆล่องลอยอยู่ด้านบน โอเคเนาะความหมายคือไอ้สีเขียวเนี่ยไอ้-3เนี่ยมันคูณอยู่กับรูท81ซึ่งรูท81มันถอดได้ครับ มันถอดได้9แปลว่าข้อนี้ยังไม่จบ ข้อนี้ต้องเอา-3ไปคูณกับ9อีกทีหนึ่ง จึงตอบ-27ไม่ยากเลยนะแค่ยาวเฉยๆเราทำได้แน่นอนอยู่แล้ว concept แม่นๆ concept ก็คือตรงที่ดอกจันไว้นี่ก็คือมันพิงกันอยู่แบบเนี้ยคือมันคูณกันอยู่ครับ-3ก็ต้องคูณกับ root 81ซึ่ง root 81ถอดออกมาแล้วได้9คูณกันคำตอบสุดท้ายก็เป็น-27อ้าวต่อไปข้อที่5ข้อที่5ก็ไม่ต้องกลัว square root เหมือนกันหมดเลย ไม่มีเครื่องหมายอะไรด้านหน้าด้วย จับมาคูณกันเลยครับเศษส่วน1ส่วน7คูณ35ส่วน2คูณ5ส่วน8ทีนี้ถ้ามันเป็นเศษส่วนเนี่ยก่อนที่เราจะเอาเศษคูณเศษ เพื่อให้เลขมันน้อยๆเราลองดูซิว่ามันตัดทอนกันได้ไหม ซับ55มาแล้วรับซับ55ก่อน เพื่อให้เลขมันน้อยเราลองดูก่อนว่ามันตัดทอนได้ไหมนะครับ7 1 7 7 5 35ตัดได้แค่นี้นะอย่าเอา2กับ8ไปตัดกันนะครับ การตัดทอน ตัดได้แค่นี้ ต้องตัดแนวตั้งหรือแนวทะแยงนะครับพูดง่ายๆ พอตัดทอนหมดแล้ว เลขที่เหลือด้านบนมีเลข1เลข5เลข5ก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนครับ ตัวด้านบนคูณกันได้25ตัวด้านล่าง8 2 16ด้านบนเลยถอดได้5ส่วน4นี่คือข้อ5วันนี้มี10ตัวอย่างนะครับแล้วก็ให้ทำงานเลย คิดว่าอีกสักไม่เกิน10นาทีก็จะเสร็จ ตัวอย่างที่6พวกเราลอกโจทย์แล้วเนาะ ตัวอย่างที่6มีเลขด้านนอกด้วย6ก็ต้องคูณกับเลขด้านนอกที่มองไม่เห็นตรงนี้ ซึ่งเป็น1นะครับซึ่งเป็น1เพราะฉะนั้นนอกรูท จะได้6ในรูท จะเป็น 0.2 คูณ 5 ก็ไม่มีอะไรมันแค่เป็นทศนิยมเฉยๆไม่ได้น่ากลัว ด้านนอกได้6เหมือนเดิม ด้านใน5คูณ2ได้10ใช่ไหม ทศนิยม1ตำแหน่ง ด้านในได้1แต่อย่าไปตอบ6รูท1นะครับมันไม่สวย มันยังไม่สำเร็จรูท1เนี่ยมันถอดออกมาได้1ใช่ไหมอะไรเอ่ยยกกำลัง2แล้วได้1ที่เป็นบวกก็คือ1มันก็เลยเป็น6คูณกับ1คำตอบสุดท้ายตอบแค่6ลอกโจทย์4ข้อสุดท้ายครับลอกโจทย์ก่อน ข้อเสียของการที่พ่อไม่ค่อยถามตอบพวกเราก็คือ ไม่รู้ว่าเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นถ้าไม่เข้าใจต้องถาม ต้องเปิดไมค์แล้วก็ถามขึ้นมาเลยนะครับ บางทีมัวแต่ถามตอบเดี๋ยวบางคนบอกว่าพ่อกดดัน <laughs> ไม่ได้ว่าบัวนะครับไม่ได้ว่าบัว ลอกโจทย์ข้อ7 8 9 10ลืมพูด10 ทำแบบฝึกก็ ทำด้วยตัวเองเพราะว่า เราต้องคิดดีๆตอนเราสอบซ่อมเนี่ย แทนที่เราจะมีความรู้แล้วไปสอบให้มันผ่านเราต้องมาสอบซ่อมซ่อมแล้วซ่อมอีกนะครับ แล้วเราก็จะชินด้วย ชินกับการไม่ยอมคิดเองจากคนที่พอมีทักษะการคิดก็กลายเป็นไม่คิดอะไรเลย แล้วก็โทษว่าตัวเองเรียนไม่เก่ง อ่ะโจทย์ไม่ค่อยยาว เอาเลยเนาะ พวกนอกรูทของข้อ7มี5กับ2สัญลักษณ์มันคือการคูณอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนอกรูทได้10ครับ ในรูท โอ้3คูณ3นี่ เราไม่ต้องเขียนว่ามันเป็น9ก็ได้เพราะ3คูณ3นี่คือ รูปแบบที่สวยอยู่แล้ว คือมันถอดออกมาได้3ใช่ไหมถอดออกมาได้3ถอดออกมาได้3แต่ระวัง มี10อยู่แล้วด้านหน้า มาเจอกันก็คือคูณกันนะครับคำตอบของข้อที่7คือ30อ่ะ ไปเลยข้อ8ข้อ8ติดลบ4ติดลบ2นี่คือพวกนอกรูท ลบคูณลบค่าเป็นบวกนะครับได้ค่าเป็นบวก นอกรูทจึงต้องได้8นะได้8เน้นสีเขียวไว้หน่อยไอ้พวกนอกรูท ในรูท มีเลข7คูณกับเลข2ซึ่งเป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่เลยทั้ง7และ2แล้วมันไม่เหมือนกันด้วยแปลว่ามันถอดไม่ได้แล้วครับข้อนี้8รูท7คูณ2เป็น14อะไรกำลัง2ได้14ไม่มี จะถอดรูทได้บ้างไหมไม่ได้เลยข้อที่8จบแค่นี้ครับในเมื่อมันถอดไม่ได้ก็ตอบ8รูท14ส่วนข้อ9กับข้อ10ข้อ9กับข้อ10ไม่ได้มีการ คูณกันระหว่าง รูท2ตัวอะไรเลย มีรูทมาแค่ตัวเดียว ถามว่ามีไหมอะไรที่ยกกำลัง2แล้วได้300จำนวนเต็ม คำตอบคือไม่มีหมายความว่า ข้อนี้ มันถอดได้ ไม่หมด มันถอดไม่หมดถอดรูทเนาะถอดรูทอ่ะลองแตกครับ3คูณ100 ทีนี้ เลข3ตันแล้วเลข3ตันแล้ว100เราอย่าไปเขียนเป็น2คูณ50นะเสียเวลา พยายามหาเลขที่มันมีประโยชน์เลขที่มีประโยชน์ที่พ่อบอกคือ10คูณ10โอเคเลยมันเป็นเลขที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแตกจนเป็นจำนวนเฉพาะทุกตัวเท่านี้แหละมีประโยชน์แล้ว ลองดูนะครับ square root 300เราเขียนใหม่เป็น3คูณ10คูณ10เราจะเห็นว่า ตัวด้านในรูท มีคนที่มีคู่ คนที่มีคู่ก็คือเลข10ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเลข10จับกันแล้วหลุดออกมา นี่10หลุดออกไปแล้ว3ไม่มีคู่ครับ ก็ไม่เป็นไร ก็อยู่ในรูทรอเขาต่อไป ข้อที่9จึงตอบ10รูท3คือแยกตัวประกอบอ่ะแยกตัวประกอบ อ่ะต่อไปลองดูเล่นๆนะสีม่วงนี้อย่าจดนะครับ ใครอยากทำให้มันยาก ก็ได้นะ3สีม่วงนี้อย่าจดนะ3ต่อไป10 10คือ2คูณ5 10อีกตัวหนึ่งก็คือ2คูณ5ก็เลย จับคู่กัน2ก็คู่2 5ก็คู่5 2จึงหลุดออกไป5ก็หลุดออกมา3ยังติดอยู่ด้านใน ทีนี้2กับ5จึงคูณกันได้10รูท3นี่ คำตอบเท่ากัน แต่ความยาวความยุ่งยากแตกต่างกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่พ่อย้ำก็คือ บางครั้งไม่จำเป็นต้องแยกจนถึงขั้นเป็นจำนวนเฉพาะทุกตัวแบบไอ้สีม่วงเนี่ยไม่จำเป็นขอแค่แยกแล้วให้มันมีคู่ ให้มันหลุดได้ก็พอ เพราะฉะนั้นสีม่วงลบนะ อย่าหาทำนะครับแบบสีม่วง ข้อสุดท้าย ก็เอา2หารครับนึกอะไรไม่ออก98หารด้วย2ก็จะได้49โอ้49นี้ชัดมาก7คูณ7เราก็เลยมาเขียน2คูณ7คูณ7 7มีคู่2ไม่มีคู่ อยู่คนเดียวต่อไป7หลุด2ติดรูท จบ บันทึกวิดีโอไว้แล้วตอนเดียวนะครับ18กว่านาทีเดี๋ยวอัปโหลด